สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ เรื่องเล่าจากแนวหน้าและการรักษาอธิปไตยของชาติ ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เล่าถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่วันแรกที่ประชาชนสองประเทศนัดเผชิญหน้ากัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา บริเวณปราสาทตาเหมือนธม เป็นเหตุให้คืนนั้นต้องตัดสินใจขออนุมัติผู้บังคับบัญชา ปิดปราสาทตาเหมือนธมในเวลา สองนาฬิกา แต่พอรุ่งเช้า ทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่ทหารไทย โดยใช้ปืนอัตโนมัติตลอดแนว มีการปะทะกันเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตร ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีไปจนถึงจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อปะทะแล้วจึงใช้โอกาสขอคืนแผ่นดินไทย ตลอด ห้า วัน สี่ คืน ทหารไทยทำอย่างเต็มที่ ทวงคืนแผ่นดินคืน เช่น ภูมะเขือ ได้พื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่สูง ทัศนียภาพดีกลับคืนมา แต่เมื่อปะทะย่อมมีการสูญเสีย โดยเฉพาะทหารกล้า สิบห้า นาย และเมื่อวานนี้ สิบสาม สิงหาคม ได้ไปเยี่ยมทหารที่ขาขาด นำเงินบริจาคไปมอบให้ ได้พบครอบครัวของทหาร ยังมีกำลังใจดี ยิ้มได้ ไม่เสียใจที่ต้องสูญเสีย แม่ทัพภาคที่สอง จึงบอกกับทหารไปว่า ไม่ต้องห่วง จะเป็นทหารต่อก็ได้ หรือจะพักผ่อนและให้ทายาทมาเป็นทหารต่อก็ได้ กองทัพจะดูแลอย่างดีที่สุด ให้ขาววิ่งได้เหมือนเดิม นี่คือตัวอย่างของทหารไทยที่ได้ทำเพื่อคนไทย แม่ทัพภาคที่สองยังนำข้อความจากทหารชายแดน ฝากมาบอกพี่น้องคนไทยด้วยว่า สู้ ถ้าพี่น้องคนไทยสู้ ทหารก็สู้ เราสู้อยู่แล้ว ทหารบอกว่าไม่ต้องห่วง วันแม่แห่งชาติก็เลยฝากความคิดถึงมาถึงคุณแม่ บอกแม่ไม่ต้องห่วง ผมทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ขอแค่กำลังใจจากคนไทย นอกจากนี้ยังมีทหารบาดเจ็บ แม้ยังไม่หายดี แต่ขอกลับไปสู่แนวรบใหม่ เพราะเป็นห่วงเพื่อน นี่คือทหารไทย เมื่อถึงเวลาแล้ว จิตวิญญาณของลูกหลานพระนเรศวรมหาราชต้องอยู่กับพวกเรา ไม่ต้องห่วงว่าทหารไทยจะสู้หรือไม่ เพราะชัดเจนอยู่แล้ว เพื่อแผ่นดินนี้ บรรพบุรุษเรารักษาไว้ เราต้องปกป้อง เราต้องผลักดันออกไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใย ได้สอบถามไปทางแม่ทัพทุกวัน มีการรายงานสถานการณ์ทุกวัน จอมทัพไทยในประวัติศาสตร์ พระมหากษัตริย์เป็นองค์นำกองทัพ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ปัจจุบันทหารยังอยู่หน้าแนว สถานการณ์จะเป็นอย่างไร จะยุติก็พร้อม จะรบต่อก็พร้อม กำลังใจทหารดี และนับจากนี้เป็นต้นไป แม่ทัพภาคที่สอง อยากให้คนไทยทุกคน ทุกสาขาอาชีพ ทุกอายุ กลับมาดูผืนธงไทยที่อยู่ข้างหน้า ดูให้ดีและจำให้ดีว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องอยู่กับแผ่นดินไทยชั่วลูกชั่วหลาน